การขุดค้นทางโบราณคดีบริเวณชุมชนช่างฝีมือโบราณในยุคสำริดบริเวณ Erimi หมู่บ้านเก่าแก่ในไซปรัส เกาะที่ตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ได้เผยให้เห็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างเสาหินลึกลับ และซากโครงกระดูกเหยื่อของการฆาตกรรม แหล่งโบราณคดีนี้ยังได้เพิ่มความมหัศจรรย์มากขึ้นไปอีก เมื่อทีมนักวิจัยชาวอิตาลีได้ขุดค้นพบซากปรักหักพังของวิหารเก่าแก่อายุกว่า สี่พัน ปีทำให้วิหารแห่งนี้กลายเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบบนเกาะไซปรัส ซึ่งเรื่องราวการค้นพบจะเป็นอย่างไร มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง ประวัติศาสตร์อันยาวนานของเกาะไซปรัส ไซปรัสเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและซับซ้อนย้อนหลังไปกว่า เก้าพัน ปี โดยที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ทำให้เกาะแห่งนี้ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมต่างๆเสมอมา หลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานบนเกาะไซปรัส ตั้งแต่ยุคหินใหม่ราว เจ็ดพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยพบหลักฐานการตั้งถิ่นฐานที่สำคัญที่แหล่งโบราณคดีคิโรคิเทีย ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ในช่วงยุคสำริดไซปรัสกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของการผลิตทองแดง ซึ่งส่งผลให้เกิดการติดต่อค้าขายกับอียิปต์และอารยธรรมอื่นๆในภูมิภาค ตลอดจนประวัติศาสตร์ไซปรัสได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของหลายอาณาจักร ทั้งไมซิเนียน อัสซีเรีย อียิปต์ เปอร์เซีย โรมัน ไบเซนไทน์ และออตโตมัน แต่ละยุคสมัยได้ทิ้งร่องรอยทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมไว้บนเกาะ ทำให้ไซปรัสมีมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลายและน่าสนใจ สอง ซากปรักหักพังที่ในชุมชนช่างฝีมือโบราณ ในช่วงยุคสำริดกลุ่มช่างฝีมือได้ตัดสินใจตั้งถิ่นฐานสร้างชุมชน Erimi บนยอดเขาหินปูนสูงใหญ่บริเวณชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศไซปรัสที่สามารถมองลงไปเห็นแม่น้ำคูริสชายฝั่งอ่าวคูเรียนและเกือบทั้งหมดของคาบสมุทรแอโคทีรีได้ซึ่งถือเป็นทำเลที่มีความสวยงามและเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมสำหรับการตั้งถิ่นฐานในสมัยโบราณ ชุมชนช่างฝีมือแห่งนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ตั้งแต่เมื่อประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยในช่วงที่รุ่งเรืองผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชุมชนช่างฝีมือแห่งนี้คือสิ่งทอสีไวน์แดงและต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นเป็นเหตุให้ชุมชนใน Erimi ถูกทิ้งร้างไปหลังจากนั้น หลังจากมหาวิทยาลัยเซียนาในอิตาลีได้ร่วมมือกับนักวิชาการท้องถิ่นและกองทุนสนับสนุนในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลอีเจียนศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแหล่งโบราณคดี Erimi มานานกว่า สิบห้า ปีก็ได้ขุดพบซากปรักหักพังของวิหารที่มีลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆได้ที่บริเวณด้านตะวันตกของชุมชนโดยวิหารนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยที่พักอาศัยโรงงานและสถานที่ฝังศพ ศาสตราจารย์ลูกา บอมบาดิเอรี หัวหน้าโครงการสันนิษฐานว่าอาคารหลังนี้ทำหน้าที่เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของคนในชุมชน และดูเหมือนจะมีคุณค่าทางอุดมคติมากเป็นพิเศษ สาม วิหารไซปรัสกับเสาหินขนาดใหญ่ ภายในวิหารโบราณที่เก่าแก่ที่สุดของไซปรัส มีการค้นพบซากของเสา monolith หรือเสาหินขนาดใหญ่ที่พังทลายอยู่บนพื้นห้อง รวมความสูงประมาณ สองจุดสามศูนย์ เมตร ถูกขัดจนขึ้นเงาหมดจด และได้รับการตกแต่งประดับประดาด้วยลวดลายวงกลมที่น่าจะเกิดจากถ้วยเล็กๆอยู่ตรงกลางเสา คำว่า monolith นี้สำหรับในยุคก่อนประวัติศาสตร์มักจะนำมาใช้ในบริบทของสถาปัตยกรรมหินตัด เช่นโบสถ์ monolith หรือหินที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ เช่นเสาโอเบลิส รูปแกะสลักหรือขอบประตูขนาดใหญ่ เสาหินนี้เดิมทีเคยตั้งอยู่ตรงกลางห้องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบด้วยโถขนาดใหญ่และเตาไฟทรงกลมขนาดเล็ก ทั้งหมดจัดวางไว้กลางห้อง มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ประกอบพิธีสามารถเดินวนได้โดยรอบ ทั้งยังสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวก อันเป็นรูปแบบการจัดวางที่แสดงให้เห็นถึงวัตถุประสงค์การใช้ห้องดังกล่าว เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะเฉพาะของพื้นที่เช่นนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าที่นี่คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนของช่างฝีมือ และมีการประกอบกิจกรรมทางศาสนาที่น่าสนใจ ที่อาจมีส่วนสำคัญในการหล่อเลี้ยงชุมชน ทั้งทางเศรษฐกิจ อุดมการณ์ หรืออาจเป็นสัญลักษณ์แทนบางสิ่ง ถือเป็นหน้าต่างสำคัญที่ช่วยเปิดเผยปริศนาในอดีตของชุมชนช่างฝีมือยุคสำริดบนเกาะไซปรัส สี่ ซากโครงกระดูกจากการสังหารสตรีในยุคสำริด สิ่งที่น่าตกใจอีกอย่างที่ทีมวิจัยค้นพบบริเวณวิหารโบราณคือซากโครงกระดูกของเหยื่อจากการฆาตกรรมในยุคสำริด โดยโครงกระดูกที่พบเป็นของหญิงสาวคาดว่ามีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ถูกปิดผนึกอย่างตั้งใจไว้ภายในบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ใกล้เคียง โดยบริเวณทางเข้าบ้านถูกปิดผนึกอย่างพิถีพิถันคล้ายกับหลุมศพ มีการวางหินก้อนใหญ่ทับหน้าอกของเธอไว้ ซึ่งอาจมีจุดประสงค์เพื่อให้มั่นใจว่าร่างของหญิงสาวจะนอนอยู่ตรงนี้ ป้องกันไม่ให้วิญญาณของเหยื่อตามไปหลอกหลอนคนเป็นในชุมชน และกะโหลกศีรษะของเธอมีร่องรอยจากการบาดเจ็บอันร้ายแรง อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต เนื่องจากทีมวิจัยไม่พบรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าของร่างนี้ ประกอบกับไม่มีการฝังสิ่งของมีค่าหรือวัตถุประกอบพิธีศพอยู่ใกล้ร่างของเธอเลย จึงเป็นข้อสังเกตที่บ่งบอกว่าเมื่อหญิงสาวเสียชีวิต ไม่ได้มีการประกอบพิธีฝังศพอย่างเป็นทางการ นำไปสู่การตั้งสมมติฐานว่าโครงกระดูกดังกล่าวอาจจะมีความเชื่อมโยงกับเหยื่อจากกรณีการฆาตกรรมสตรีที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของพื้นที่ส่วนอื่นๆบนเกาะไซปรัส อันที่จริงการฆาตกรรมสตรีโดยมากมักมีสาเหตุมาจากเพศของพวกเธอ ซึ่งอาจถูกกระทำได้จากทั้งสองเพศ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย แต่ส่วนใหญ่จะกระทำโดยผู้ชาย สาเหตุหลักมักเกิดจากอำนาจที่ไม่เท่าเทียมกันระหว่างผู้ชายและผู้หญิง รวมถึงบทบาททางเพศที่เป็นอันตรายต่อแบบแผน หรือบรรทัดฐานทางสังคมนั้นๆ สำหรับกรณีโครงกระดูกหญิงสาวที่พบใน Erimi นี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่เธอเสียชีวิตหรือถูกฆาตกรรมอย่างชัดเจนแต่ทีมนักวิจัยค่อนข้างเห็นพ้องต้องกันตามบันทึกที่ปรากฏในพื้นที่อื่นว่า เธออาจตกเป็นเหยื่อด้วยสาเหตุจากการตั้งครรภ์ โดยเธอถูกสังหารอย่างโหดร้ายด้วยหอกหรืออาวุธหนัก ก่อนที่ศพของเธอจะถูกแยกห่างออกไปจากพื้นที่ชุมชนเดิมที่เคยอาศัยอยู่ หลังจากชุมชนช่างฝีมือถูกทิ้งร้างอย่างกระทันหันจากเหตุไฟไหม้ ทำให้หลังคาของวิหารพังถล่มลงมาปิดผนึก และช่วยอนุรักษ์รักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไว้อย่างดีเป็นเวลานานถึง สี่พัน ปี จนกระทั่งนักโบราณคดีค้นพบซากจากอดีตเหล่านี้อีกครั้ง แหล่งโบราณคดีแห่ง Erimi ได้ให้ข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับวิถีชีวิต และหลักการปฏิบัติของคนในชุมชนช่วงยุคสำริด ซึ่งในปัจจุบันบรรดานักโบราณคดี นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ยังคงทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ เพื่อทำความเชื่อใจและเปิดเผยความลับในอดีตที่ยังคงสูญหายต่อไป